โรคนิ่วในระบบปัสสาวะเนี่ยก็คือการที่มีผลึกหรือว่ามีตะกอนเกิดขึ้นในระบบปัสสาวะ แล้วก็เกิดเป็นนิ่วขึ้นมา คราวนี้ต้องเราก็ต้องรู้จักก่อนนะครับว่าในปัสสาวะนี่มันมาได้ยังไง ปกติแล้วเวลาเรากินอาหารดื่มน้ำเข้าไป มันก็จะมีการดูดซึมผ่านเข้ามาในระบบหลอดเลือด แล้วก็มาผ่านการกรอง โดยไตเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะกรองของเสียเกลือแร่ต่างๆ ที่ร่างกายไม่ได้ใช้เนี่ยออกมาในปัสสาวะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามสารที่เรากรองออกมาเป็นพวกเกลือแร่เนี่ยมันมีในปัสสาวะมากเกินไป เกิดความเข้มข้นขึ้น ก็จะเกิดการตกตะกอนเป็นผลึกขึ้น แล้วก็ฟอร์มตัวกลายเป็นนิ่วขึ้นมานะครับ นิ่วที่พบได้บ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นนิ่วในไตนะครับ การที่เกิดนิ่วที่ไตก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ที่ไต เพราะนิ่วก็สามารถเคลื่อนที่จากที่ไตมาอยู่ที่ท่อไต แล้วก็ลงมาที่กระเพาะปัสสาวะ หรือจะมาถึงท่อปัสสาวะก็ได้ เพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมเดียวกันหมดเลย อาการของนิ่วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นนิ่วในไตมักจะไม่ค่อยมีอาการ มันเหมือนเรามีผลึกอยู่ในห้องกว้างๆ ก็คือในไตกรวยไตเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ นิ่วมันจะล่องลอยอยู่ในห้อง โดยที่มันอาจจะไม่ทำให้เรามีอาการอะไรเลยก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะมาตรวจพบเจอเป็นเรื่องของมีปัสสาวะปนเลือด หรือมีตรวจปัสสาวะแล้วพบว่ามีเม็ดเลือดแดงปน จากการที่นิ่วเนี่ยไปขูดผนังตัวกรวยไตทำให้มีเลือดปนออกมาได้ แต่ถ้านิ่วเนี่ยเคลื่อนที่หรือนิ่วมาเกิดอยู่บริเวณท่อไต ซึ่งมันเป็นที่ที่บริเวณที่ค่อนข้างแคบ เราก็จะเริ่มเกิดอาการขึ้นแล้วครับหนึ่งก็คือเวลาที่มันมาอุดตันบริเวณท่อไตส่วนบน ก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดบีบๆปวดเป็นพักๆ และอาการปวดเนี้ยก็อาจจะทำให้มีการปวดร้าวไปข้างด้านหลัง จะเป็นท่อไตส่วนบน เมื่อนิ่วเคลื่อนตัวจากท่อไตส่วนบน ลงมาที่ท่อไตส่วนล่าง อาการปวดก็จะย้ายที่นะครับ ก็คือจะปวดจากบริเวณท้อง ร้าวลงมา ถ้าเป็นในผู้ชายอาจจะร้าวลงมาที่อัณฑะได้ ข้างที่เราปวดนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะร้าวมาที่บริเวณอวัยวะเพศได้ทำให้เราสับสนว่าอาการปวดนี้มันมาจากตรงไหน จะเห็นได้ว่าปัจจัยในการที่จะเป็นนิ่วมันมีหลายปัจจัยร่วมกันมาก แต่ที่สำคัญที่เราสามารถที่จะทำได้ นั่นก็คือการดื่มน้ำมากๆ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นนิ่วได้นะครับ
Mega We care.